สวัสดีครับผมวี BIGBoat ผมเคยพาไปดูอู่ต่อเรือพี่โหน่งมาแล้วนะครับ ซึ่งเป็นอู่ต่อเรือไทย แต่วันนี้ ผมไม่ได้พามาดูอู่เรือนะครับ แต่ว่ามีเรือระดับ luxury เลยนะครับ เรือยอชต์ของไทย ซึ่งประกอบโดยคนไทยนะครับ อยู่ข้างหลังผมนี้ เป็นเรือในตำนานนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่า ตำนานของเรือลำนี้กัน ซึ่ง ผมมีช่างที่เคยทำเรืออันเนี้ย จะเป็นคนเล่าให้ฟังนะครับ เราจะนั่งคุยกันว่าเรือยอชต์ระดับ Luxury วี วี ไอ พี เลยเนี่ยของไทยที่เคยประกอบส่งออกนอกเนี่ย เป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงนะครับ หน้าตาคือข้างหลังนี่แหละลำนี้ หกสิบแปด ฟุตถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็มีอีกลำหนึ่งคือ เจ็ดสิบสอง ฟุตนะครับ ใหญ่มากนะครับ ข้างหลังเนี่ย แล้วข้างๆเรือเนี่ยเป็นโมนะครับ โมของเรือลำนี้ ดูจากท้องแล้วใช่แน่นอนนะครับ โมยังอยู่นะครับ โมยังอยู่ แต่ว่าตอนนี้เลิกผลิตไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเรือลำนี้หน้าตาเป็นยังไงเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกับบุคคลในตำนานนะครับ ที่สร้างเรือลำนี้นะครับ ก็ไม่ใช่อื่นไกลนะครับ พี่เจ๊กของเราเอง พี่เจ๊กครับ
ครับครับผม
พี่เจ๊กเนี่ย เป็นหนึ่งในบุคคลที่สร้างเรือลำนี้ใช่ไหมพี่เจ๊ก
ใช่ครับ
ต้องบอกว่ามันเป็นตำนานนะครับ ดูหนังสือเล่มนี้พี่เจ๊กเขาเก็บไว้เก่าแก่มาก มันน่าจะกี่ปีมาแล้วเนี่ยพี่เจ๊ก
น่าจะสิบกว่าปีได้แล้วฮะ
สิบกว่าปี ช่วงนั้นผมยังไม่เกิดเลยนะพี่เจ๊ก
โอ้โห
ถ้าสิบกว่าปีเนี่ย
สิบกว่าปีแล้ว
<laughs> อ่ะ มันเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยอย่างหนึ่งนะพี่เจ๊กว่าไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เออที่สามารถสร้างเรือระดับ Luxury ระดับ วี ไอ พี ขนาดนี้นะครับ ตอนนั้นมันเดี๋ยวผมให้ดูก่อน เอาดูเล่มนี้เลยก่อนนะ
อือฮึฮะ
อ่าวางอันนี้ พี่เจ๊กตอนนั้นเนี่ย สร้างกี่ไซส์ขนาดเท่าไหร่มั่งพี่เจ๊ก
จำ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะจำไม่ได้แล้วนานจัด
อืม จำไม่ได้แล้ว
ลำนี้ลำนี้ก็หกสิบ
หกสิบสาม
หกสิบแปด
เออหกสิบแปดฟุต
หกสิบแปดฟุต
อื
ลำนี้เจ็ดสิบสอง
มเจ็ดสิบสองใช่ใช่
ใหญ่มากนะครับเจ็ดสิบสองนี่โคตรใหญ่
ครับ ใหญ่ฮะ
คนที่ร่วม ทำงานลำเรือลำนี้ ก็เอามาทำเรือให้กับสมาชิกของเรานะครับ อย่างเช่นพี่เจ๊กเนี่ยดูแลเรื่องระบบ ทั้งหมดเลยของเรือนะครับ
อ่า
สุดกับพี่วัดที่ เรามาทำเบาะทำหลังคาทำผ้าคลุมอะไรกันนะพี่เจ๊กนะ
ทำหลังคา ใช่ครับใช่ครับ
ก็ ทำเบาะเรือลำนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับ อีกคนนึงพี่วิชาญนี่ตอนนี้ไม่ได้ทำไม่ค่อยได้ทำละปูพื้นไม้
มีวิชาญ
ตอนนั้นพื้นไม้พี่วิชาญก็ปูลำนี้
ปูครับปู
อ่าปูของ
พื้นไม้แล้วก็โครงสร้างในเรือการวางแบบอ่าใช่ใช่
กันห้องอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ ไม่ได้แค่ปูพื้นไม้
ใช่งานไฟเบอร์งาน
ระดับนั้น
อ่า
นะครับ แล้วอีกคนที่ลืมไม่ได้ พี่หน่องที่ทำสีให้กับเรือเรานะครับ ที่สอนขัดสีเนี่ย คนนั้นก็ทำเรือลำนี้เหมือนกัน
มา ใช่ครับ
นะครับ ฝีมือคนไทยเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้แพ้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าดูลักษณะการออกแบบแล้วมันจะดูโบราณโบราณหน่อยเพราะว่ามันสิบกว่าปีมาแล้ว
ใช่ครับ
เทคโนโลยีเนี่ยมันยังมันยังไม่เท่าปัจจุบันนะครับ
อ่า
คนอาจจะคิดว่าทำไมถึงเราไม่เห็นเรือลำนี้ Ladenstein เนี่ยอยู่ในเมืองไทย เพราะว่า
มาทำส่งออกนอกโดยตรง
ส่งออกนอก ประเทศไทยเนี่ยสร้างแล้วก็ส่งขายเมืองนอก
ส่งออก ใช่ครับแต่ละ
ต้องดูว่าการดีไซน์ของเขาเนี่ยพี่เจ๊กดูหรูหราตั้งแต่สมัยก่อนนู่นเลยนะพี่เจ๊ก
ถ้าสิบกว่าปีที่แล้วถือว่าสุดยอดแล้วครับอ่า <laughs> สุดยอดแล้ว
หรูที่สุด สุดยอดที่สุดแล้วใช่ไหม ตอนนั้นพวกอาซิมุตอะไรมีมายัง
อ่าซิมุตไม่มีฮะมีมันมันมีแต่อยู่เมืองนอก
อยู่แต่เมืองนอกแต่เมืองไทยยังไม่มีเอาเข้ามาไหม
อ่ามันมีซันซิเกิลมีพินเซส
ซันซิเกอร์ปรินเซส
ที่ อืม อ่า
สไตล์มันก็ออกแนวนี้เหมือนกันนะ
ใช่ครับแต่มันยังไม่เข้ามาในแถบเอเชียนี้ยังไม่ค่อยแทบจะไม่มี
อ่าเรือลำนี้ก็คือเมืองนอกเข้ามาร่วมทุนกับไทย
ใช่ใช่
แล้วก็ให้คนไทยผลิต
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ส่งออกไปขายเมืองนอกอีกทีนะครับเพราะฉะนั้นพวกเทคโนโลยีพวกการทำเรืออย่างเงี้ยคนไทยก็จะได้วิชามา
อ่า ครับ ได้มาเยอะครับอืม
ได้มาเยอะนะ
ที่
ตอนนั้นคนทำงานประมาณสักกี่คนไม่รู้พี่เจ๊ก
ถ้าตอนที่งานเยอะๆก็อยู่ประมาณแปดสิบคนได้
แปดสิบคน
ใช่ครับ
โอ้โหคือโรงงานเขาเนี่ยถือว่าเป็นโรงงานใหญ่เลยนะเนี่ยพี่เจ๊กอ่าแล้วก็ดูแล้วมีมาตรฐานด้วยเทคโนโลยีสมัยก่อนพี่เจ๊กเครื่องนี่มันเป็นเครื่องอะไรพี่เจ๊ก
อ่า ใช่ครับ เครื่องเป็นเครื่องแมน
เป็นส่วนมากเป็นเครื่องแมน
แมนและเอ็ม ที ยู
อ่าฮะ
สองยี่ห้อ
กี่ม้าพี่เจ๊กเนี่ยแต่ยังลำอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมดูให้เจ็ดสิบสองฟุตนะครับพันห้าสิบแรงม้าสองตัว
พัน พันห้าสิบใช่ครับ
ความเร็วได้เท่าไหร่วะ speed ยี่สิบหกถึงสามสิบห้า
ฮะ
cruising ยี่สิบสาม สามสิบสอง
อืม
ถือว่าเร็วแล้วเนี่ยพี่เจ๊ก
ถ้าลำใหญ่อย่างนี้สามสิบขึ้นนี่ถือว่าเร็วแล้วครับ
อ่าถือว่าเร็วถ้าดูแล้วตอนนั้นน่าจะเป็นเรือยอชต์ที่ใหญ่ที่สุดไหมพี่เจ๊กแล้วก็หรูที่สุดในประเทศไทยที่ประเทศไทยผลิตส่งออกขาย
ใช่ครับ
นะน่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับเพราะพอดูรูปทรงแล้วผมพูดตรงๆว่ารูปทรงเนี่ยมันยังดูทันสมัยอยู่เลยนะพี่เจ๊ก
เออ ใช่ครับมันไม่ล้าสมัยรูปทรง
ใช่ไหม มันไม่ล้าสมัยรูปทรงมันไม่ล้าสมัยเรือยอชต์ปัจจุบันก็คล้ายๆแบบเนี้ย
ก็ ทรงนี้เหมือนกันใช่ใช่
ทรงแบบเนี้ยเพียงแต่ว่า interior ก็ต้องมีการเปลี่ยนไปมันมีอยู่อันนึงพี่เจ๊ก
อือฮึ
ผมเพิ่งไปได้จากพี่อู๊ดมา
อือฮึ
ทำไมผมถึงมาทำคลิปนี้เพราะผมไปเจอโบชัวอันนี้นี่นะครับผมไปได้ของพี่อู๊ดมารูปทรงทันสมัยมากเห็นไหมพี่เจ๊ก
ครับ
ตัวนี้แปดสิบแปดฟุต
แปดสิบแปดอืม
อันนี้จะเป็นรูป retouch ขึ้นมานะครับรูปคอมพิวเตอร์
ใช่ใช่ครับ
นะครับแล้วเขาก็จะโชว์ว่าเรือลักษณะเป็นยังไง
อืมใช่
ถือว่าหรูมากนะพี่เจ๊กนะ
เร็วมากใหญ่ด้วย
แสดงเขายัง keep ความหรูหราของเรืออยู่
ใช่ครับ
นะครับโอเค
โอ้ครับ
วันนี้เอามาให้ดูสั้นๆนะครับว่าคนไทยเนี่ยผลิตเรือยอชต์ระดับ
ครับ
Luxury ระดับ วี ไอ พี V ต้อง วี วี ไอ พี ด้วยนะครับหรูขนาดนี้ฝีมือคนไทยนะพี่เจ๊กนะ
ผลิต ใช่ผลิตมาแล้วครับ
ผลิตมาแล้วนะครับ
ครับ
แค่อยากให้รู้ว่าฝีมือคนไทยเนี่ย ไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าตั้งใจทำต้องพูดคำว่าถ้าตั้งใจทำใช่ไหมพี่เจ๊ก
ใช่ครับ
เออเพราะฉะนั้นใครผลิตเรือตั้งใจทำให้ลูกค้าด้วยนะครับอย่าเขี่ยๆให้ลูกค้านะครับ
ใช่ครับ ใช่
แล้วมันจะได้ความ luxury แบบนี้
ใช่ครับใช่
นะครับ โอเควันนี้ขอบคุณพี่เจ๊กมากครับ
ครับมันครับ
เดี๋ยวครับยังไม่จบจากรอบที่แล้วนะครับ ที่เราคุยกับพี่เจ๊กไว้นะครับ ว่ามีเรือยอชต์คนไทยสร้างใช่ไหมครับพอดีผมมาเจอเจ้าตัวเลยนะครับ Ladenstein คนที่จะผลิตเรือยอชต์ลำใหม่ที่ท้ายคลิปเราดูเอาไว้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูว่าตัวจริงเป็นยังไงนะครับ เรือยอชต์ลำใหม่กำลังจะผลิตนะครับ เดี๋ยวเราคุยกัน มาเดี๋ยวหาพี่อุ๊ดก่อนพี่อุ๊ดอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ ต้องวิ่งมาหาพี่อุ๊ดนะครับ
สวัสดีครับ
อยู่นนท์ดีๆ ต้องวิ่งมาหาเพื่อจะแค่ห้านาทีสิบนาทีสุดท้ายเนี่ยเออต้องวิ่งมาพัทยา
แต่ได้ความรู้เยอะ
ได้ความรู้เยอะใช่ไหม
แล้วก็อยากสนับสนุนคนไทย
อืมที่เราจะดูวันนี้คือรุ่นใหม่แล้ว ซึ่งไม่เหมือนรุ่นเก่าแล้ว
ใช่
จะหรูกว่าใหญ่กว่า
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่
อ่า
จริงๆต้องต้องต้องบอกว่าคร่าวๆนะให้น้องปั้นเพราะว่าน้องปั้นเนี่ยเขาจะอยู่ในแบรนด์เนี้ย
อืม
Ladenstein เป็นแบรนด์หรู
อืม
ที่เป็นอ่าต้องให้น้องปั้นดีกว่าเป็นอ่า Ladenstein เนี่ยมาจากไหน
เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งไปถึงนั่น
เออ
ผมว่าทุกคนก็อยากรู้ว่า น้องปั้นทำอะไร
คืออะไร
เออคือใครวะ
ใคร มึงคือใครวะเออ
เออ ก่อนที่จะมาทำเรือยอชต์ระดับ luxury อย่างนี้เออแล้วมึงมาอยู่ดีมึงมายังไงวะ
ใช่ มึงมึง สามารถไปมีความรู้ได้ยังไงมีอะไรโปรไฟล์ยังไง
เออ เออ
ทุกคนต้อง เอ๊ะ เห็น
มึงเป็นใครอยู่ดีๆมึงจะมาเล่าเลยเดี๋ยวคนไม่เชื่อ
เห็น เห็นรูปหล่ออย่างนี้มันหน้าอ่อนๆอย่างนี้มัน
เออ มีแฟนหรือยังครับ
ยังไม่มีครับยังไม่
ยัง
<laughs>
มี
ไม่มีแฟนด้วยเป็นไงล่ะครับ
เรื่องนี้ไม่ค่อยเกี่ยวกับเรือเท่าไหร่นะครับ
ไม่เกี่ยวใช่ป่ะ
จริงดิ
ใช่ยังครับยังไม่เป็นจริง
จริงดิ มันเห็นเหมือนกำกุมกุมมืออยู่
อืม
ไม่มีไม่มีไม่มีตั้งแต่คุณพ่อครับคุณพ่อคุณพ่อชอบเรือมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับก็แกเองก็เป็นคนเล่นเรือแกเป็นคนเล่นเรือ
อืม
อ่า
ตั้งแต่สมัยเรือตกปลาเรือยอชต์แกก็เล่นเจ็ตสกีเรือเล็ก
อืม
เอ่อแกเล่นมาทั้งหมดนะครับจนกระทั่งเมื่อสักยี่สิบกว่าปีที่แล้วแกก็มีโอกาสได้ลงไปเที่ยวสมุยนะครับแล้วแกก็เลยมีโอกาสได้ริเริ่มธุรกิจเกี่ยวกับเรือขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับซึ่งทุกวันนี้ก็ยังดำเนินกิจการอยู่ก็คือเอ่อเรือเร็วลมพระยา
อ่าฮะ อืม อืม อ่า
นั่น
อืม
นะครับ
นะ
ครับ
ลมพญาซึ่งหลายๆคนจะรู้จัก
อืม
นี่นี่นี่คือ generation ของลมพญา
เป็น อ่าฮะ
อ่า
โรงพยาบาลนี้ทำอะไรครับ เดี๋ยว
เรือแจวมั้ง
พูดซะแหมจาก
ช่วยช่วยกันแจวแล้วกันนะพี่ทางนั้นนะ
เออ แหมแจวไหวเหรอเรือเรือลำขนาดนั้น
ธุรกิจหลักๆของลมพระยาก็คือทำเรือขนส่งคนข้ามเกาะ
อืม ก็คือเหมือนเรือทัวร์
เป็นเรือทัวร์
เฟอร์รี่
เฟอร์รี่
ใช่ครับผม เราก็จะมี
อ่า
สอง ส่วนด้วยกันคือมีส่วนที่เป็น day tour นะครับรับทัวร์ออกไปวันหนึ่งไปเที่ยวตามเกาะต่างๆ
อ่าฮะ
แล้วก็กลับ
อืม
ก็อีกส่วนหนึ่งที่เป็นเรือเราเรียกว่าเรือ transfer นะครับก็เราจะใช้เป็นเรือ
อืม
catamaran ขนาดใหญ่ห้าร้อย
อืม
ที่นั่งนะครับ
อืม
วิ่งรับคนข้ามเกาะก็จะมีตั้งแต่สุราษฎร์ไปสมุย
อืม
ไปพังงานเกาะเต่าชุมเอ่อเกาะนางยวนแล้วก็มาจนถึงชุมพรครับก็จะวิ่งอยู่ในที่เราเรียกว่าเอ่ออ่าวไทยตอนใต้อ่าวไทยตอนล่างนะครับหมู่เกาะอ่างทองโซนแถวนั้น
อืม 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 เพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมเขาถึงมาทำเรือยอชต์เพราะเขารู้จักเรือใหญ่มาแล้ว
ใช่ก็ก็ ก็ก็พี่ถึงบอกว่า generation นี้ไงถึงถึงถึงบอกว่า
อืม
generation เนี้ยที่มันมีประสบการณ์ที่มันจะต้องควร
อืม อืม
ควรอ่ามาให้ความรู้
อ่า
ต่างจากเราซึ่ง
อืม
เขา up ตัวเองถึงขนาด สร้างเรือยอชต์
แล้วก็คนออกแบบก็ชื่อมิสเตอร์ Ladenstein เลย
ใช่ครับผมใช่ครับ ตัวเจ้าของแบรนด์ชื่อคุณมาคัสนามสกุลลาเดนสไตน์เลยลาเดนสไตน์นี่เป็นเอ่อชื่อแบรนด์เขาเลยชื่อเขาเลยใช่ครับ
นะครับ อืม อ่า เป็นเป็นชื่อแบรนด์เขา ก็คือเป็นคนออกแบบ
ใช่ครับ
เรือลำนี้ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเรือไอริชสูตรเข้มข้น อยากเห็นเรือกันแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมให้คุณปั้นเปิด ให้ดูเลยโมเดลเรือ ตอนนี้แล้วก็ โรงงาน ตอนนี้คือโมเนี่ยเกือบเสร็จแล้ว
ใช่ครับ โมตอนนี้ไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ในอีกไม่เกิน หนึ่งถึงสอง เดือนนี้จะเริ่มก่อสร้างตัวเรือลำแรกจริงๆ ของรุ่นใหม่ทั้งหมดนี้เลยครับ
อืม อ่าฮะ
แล้วก็คาดว่าอีกประมาณ หนึ่ง ปีจากนี้เรือลำแรกก็จะสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อืม บอกให้ว่าสวยมาก อ่ะ เดี๋ยวเราผมมาให้คุณปั้นเปิดให้ดูดีกว่า
ได้ครับ อันนี้ก็คือเราผมจะไล่ฟีเจอร์ของเรือไปแล้วกันนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นภาพจากด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะเห็นว่าเราจะมีส่วนของ
อ่าฮะ
foredeck ด้านหน้าที่ค่อนข้างใหญ่นะครับมี sunbed มี
อืม ครับ
living area มีโซฟา มีมีตู้เย็น มีตู้แช่ทุกอย่างเก็บให้หมด
อือฮึ
นะครับ ถัดมาอันนี้ก็เป็นภาพด้านหลังตรงนี้ก็จะมี cockpit ห้องโต๊ะกินข้าวสำหรับสิบที่นั่งนะครับมีทั้งข้างในทั้งข้างนอกนะครับ <coughs> ดาดฟ้าก็จะเป็น
มาด้านหลัง ครับ อืม
sun deck ด้านหลังนี่จะเป็นกระจกทั้งหมด เราต้องการให้มีความรู้สึกเหมือน
อ่า
panoramic
อืม
เข้าไปนั่งอยู่แล้วไม่มีอะไรมากั้น คือมองเห็น
อืม
เห็นวิวเห็นวิว
สุดลูกหูลูกตาเห็นวิวสุดลูกหูลูกตาด้านหลังเราใช้เป็นกระจกทั้งหมดเลย
เห็นวิวอ่า อ่าฮะ
นะครับ นี่อีกอย่างหนึ่งที่เราเราเป็น option ให้ลูกค้าเลือกก็คือเรื่องของสี
อืม
เนื่องจากเป็นเรือสั่งผลิตต่อใหม่ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้เต็มที่
อืม
อย่างอันนี้สีนี้ก็เป็นสีหนึ่งที่ลูกค้าเรา request เข้ามานะครับเรือลำนี้ลูกค้าเนี่ยอยู่ที่ฟิจิ
อืม อืม
เขาก็เลยเลือกเป็นสีฟ้า turquoise ซึ่งมันจะเข้ากับทะเลที่ฟิจิ
เดี๋ยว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 
สีฟ้า turquoise
ลูกค้าที่ฟิจิ
ฟิจิ
ครับ
แสดงว่าขายแล้ว
กำลังจะขายครับใกล้จะจบ
กำลังจะขายใกล้จะจบ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าสร้างมาไปขายใครวะ
อืม
อ่า ขายแล้วนะครับ เริ่มมีการขายแล้ว โอเค
ถัดมาก็จะเป็นฟีเจอร์ของเรือนะครับอย่างเรือตัวนี้เราก็จะมีฟีเจอร์ที่ เราภูมิใจนำเสนอหลายๆอย่างนะครับอย่างตัวแรกก็จะเป็นเรื่องของ
อืม
Beach Club นะครับ ถ้าสังเกตเรือ แปดสิบแปด ฟุต ไซส์นี้ส่วนมากเนี่ย Beach Club จะเปิดด้านท้ายออกมา มี dinghy lift ด้านหลังสำหรับยกเรือขึ้นลงนะครับแต่ของเราเนี่ยเราทำเป็นเปิดออก
อืม อ่า
สาม ด้าน เพราะเราอยากให้เกิด
อืม
connection ระหว่าง cockpit ด้านบนนะครับแล้วก็ตัวที่อยู่เสมอกับระดับน้ำด้านล่าง
อ่าฮะ
เราจะเปิดเป็น cockpit แล้วก็จะมีห้องนั่งเล่น
อืม
สอง ห้อง ด้านในนี้เมื่อเอาเรือยางเจ็ตสกีออกนะครับ ก็จะสามารถทำเป็น living area ได้อีกหนึ่งอันนะครับด้านบนก็เป็นเหมือนกันนะครับ
อืมฮึ
แล้วสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างหนึ่งก็คือเราจะเจอปัญหาบ่อยๆ ว่าเอ่อเวลาไปเล่นเรือแล้วเนี่ย เราจะมีเจ็ตสกีมีเรือยาง ซึ่งจะต้องมาผูกไว้ท้ายเรือ
อืม
มันก็จะเกะกะในเรื่องของการเล่นน้ำ
อืมอืม
พอเรือสามารถเปิดออกด้านข้างได้เนี่ย เราก็จะย้ายเรือยางเจ็ตสกีทั้งหมดมาผูกไว้ด้านข้างทำให้ด้านละด้านหลังเนี่ยลูกค้าเอ่อเจ้าของเรือเนี่ยสามารถเล่นน้ำได้อย่างมีความสุข
อืม ขอเสริมนิดนึง
ครับ
ชุดเนี้ยกำลังฮิตตอนนี้
มันมันมันอ่า
เรือรุ่นใหม่ๆต้องมีอย่างนี้
ใช่ มันคล้ายๆกับอ่าร้านอาหารที่มันต่อแล้วก็มีไอ้เปลอะ
ไอ้เปลออกมา
แล้วสามารถนั่งไอ้คำว่าบีชคลับก็คือนั่งแล้วสามารถเหมือนอ่ากูนั่งอยู่บนน้ำบนทะเล
อืม อ่า
อืม
ฮะแล้วก็คือด้วยความใหญ่ของเรือจำนวนคนมันเยอะเพราะฉะนั้นเขาต้องเพิ่มเนื้อที่ด้านหลังให้เยอะขึ้นเพื่อรับรองรับกับจำนวนคนด้วย
ใช่
นะอืม
ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ sun deck ตัวดาดฟ้า
อืม
นะครับดาดฟ้าของเราเนี่ยจะแบ่งไว้หลักๆด้วยกันทั้งหมด สี่ โซน
อืม
นะครับโซนที่ หนึ่ง ด้านหน้าสุดอย่างที่เห็นนะครับก็จะเป็นตัวเอ่อ fly bridge สำหรับขับเรือ
อ่า
นะครับก็จะมี instrument ทุกอย่างสำหรับให้กัปตันสามารถมา operate เรือได้นะครับ
อืม
ถัดถัดมาจากตัวเอ่อตัวคนขับนะครับก็จะเป็นในส่วนของ sunbed ขนาดใหญ่ สอง อันนะครับบวกกับโซฟาเพื่อเป็นเอ่อโซนพักผ่อนนะครับสบายๆถัดมาอีกอันหนึงก็จะเป็นบาร์นะครับบาร์พร้อมเตาปิ้งเตาย่างนะครับเครื่องทำน้ำแข็งตู้แช่เย็นทุกอย่างนะครับแล้วก็ด้านขวามือก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะทานข้าวขนาดสิบที่นั่ง
อืม อืม อืม
โซนที่สี่นะครับท้ายที่สุดท้ายอ่าหลังสุด
ครับ
โซนนี้เป็นโซนที่เป็น freedom เป็นอิสระให้ลูกค้าได้เลือกเลยนะครับอย่างในแบบที่ออกมาที่นำเสนอตรงนี้เนี่ยครับเป็นเวอร์ชันสำหรับเอ่อเอ่อเน้นลูกค้าต่างชาตินะครับก็จะมีตัวจากุซซี่
อืม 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 อืม
กับมีถ้าด้านขวาจะเห็นจะเป็นตัว shower อาบน้ำ
อืม
ทั้งหมดก็จะมีหลังคาปิดนะครับพื้นที่
อืม
sun deck ทั้งหมด หกสิบสาม ตารางเมตร ให้จัดเต็มใหญ่
โอ้โห
ๆ ไปเลย อยากทำอะไรได้หมด
ใหญ่มากนะ
ก็มันก็ใหญ่เรือมันแปดสิบแปด
เดี๋ยวก่อนคอนโดที่เราซื้อกันสามสี่ล้านในที่ห้องแถวแบบอย่างลุมพินีมันกี่ตารางเมตรเอง
คอนโดเล็กกว่านี้เนอะ
คอนเล็กกว่านี้โอ้โห
เออคอนโดเล็กกว่านี้
นี่หกสิบสามตารางเมตร
อืม
อืม
ราคานี่บอกได้ไหม
เอ่อราคาเปิดตัวเราเปิดเป็นยูโรนะครับอยู่ที่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่บอก ยังไม่บอกเดี๋ยวค่อยบอกทีหลังอุบไว้ก่อนแต่ว่าราคาบอกได้ผมรู้ว่าทุกคนก็อยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่
เดี๋ยวไม่บอกอุบไว้ก่อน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 ได้ครับ
มันน่าทุกคือคือในหัวทุกคนตอนนี้เริ่ม
นะครับ อ่าอ่าลองลองคิดดูก่อนว่าสักเท่าไหร่
เอ่อราคาคนไทยมันจะอยู่ที่คนไทยสร้างมัน
อ่าราคาคน อ่า
มันเอ้ยเรือหรูระดับเอ่อโลกอย่างเงี้ยซึ่งตะกี้บอกแล้วว่าเริ่มมีขายออกไปแล้ว
อืม อ่า
มันจะอยู่เท่าไหร่วะ
นะครับ เออเดี๋ยวเป็นยูโรแล้วก็ไปคูณเอากันเอาเอง
อืม
<laughs> ต่อเลยครับ
<laughs>
ครับตัวนี้ก็จะเป็นโซฟาขนาดใหญ่ที่เราทำเป็นเหมือนเฟอร์นิเจอร์
อืม
built-in ขึ้นมานะครับถ้าสังเกตโซฟาตัวนี้จะมีพนักพิงอยู่ตรงกลางนะครับ
อืม อืม
เนื้อพื้นที่เหล่านี้เราเราทราบว่าคนใช้เนี่ยใช้หลายฟังก์ชันเป็น multi purpose นะครับใช้เป็นทานข้าวบ้างใช้เป็นพักผ่อนบ้าง
อืม อืม
อ๋อหันมานั่งอีกด้านหนึ่งดู
หันหัน
ใช่
วิว
หันมากินข้าวเสร็จแล้วก็เดินไปหันเป็นดูวิว
เออ
ใช่ครับอย่างตัวพนักพิงเนี่ยครับเราจะเลื่อนได้สามระดับคือหลังสุดตรงกลางแล้วก็หน้าสุด
อืม
โอ้
อืม
ถ้าเลื่อนไว้ตรงกลางก็จะเป็นโซนสำหรับเก้าอี้นั่งนั่งทานข้าวนะครับถ้าเลื่อนมาด้านด้านซ้ายหรือด้านขวาเนี่ยก็จะกลายเป็นเตียงขนาดใหญ่
อืม
ที่เอาไว้นอนหันหลังดูวิวข้างหลังก็ได้
อืม
หรือจะหันมาข้างหน้ามานั่งคุยกับเพื่อนก็ได้เช่นกัน
อืม อืม
นะครับอันนี้เข้า interior
อ่าภายใน
ด้านภายในกันละนะครับอันนี้จากตัว cockpit ด้านหลัง พอเข้ามาถึงปั๊บก็จะเจอโซฟาตัว L สองอันที่นั่งรับเข้าหากันนะครับ
อืม
ด้านซ้ายมาถึงก็จะเป็นโซนเก็บของลิ้นชักต่างๆนะครับสำหรับ storage
อืม
ตัวนี้ก็จะเป็นโซน hangout ใหญ่ๆอีกหนึ่งโซนนะครับ
อืม
ก็จะมีทีวีซ่อนอยู่ยกขึ้นมาได้อะไรเงี้ยนะครับ
อืม
พอถัดจากตัวห้องนั่งเล่นไปก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวนะครับส่วนโต๊ะกินข้าวพอถัดจากโต๊ะกินข้าวไปเนี่ยก็จะมีสองโซนด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ
อืม อืม
ด้านซ้ายเข้าไปก็จะเป็นห้องครัว
อืม
นะครับ ด้านขวาก็จะไปเป็นห้องนอนเจ้าของ Master Cabin
อืม
จากห้องครัวก็จะเป็นบันไดแยกสำหรับลงไปห้องลูกเรือ
อืม
นะครับตอนออกแบบครับเราออกแบบไว้โดยที่เจ้าของเรือเนี่ยสามารถล็อกส่วนเจ้าของทั้งหมด แล้วลูกเรือยังสามารถใช้เรือได้
อืม อืม
ห้องครัวก็จะมีประตูออกด้านข้าง
อืม
กัปตันสามารถเข้าห้องครัวลงไปห้องนอน และขึ้นไปด้านบนเพื่อขับเรือได้
โดยที่ไม่ต้องเข้ามาห้องนี้เลย
โดยที่ไม่ต้องเข้ามาในส่วนของเจ้าของเลย
อ่า
อ่า
งั้นเจ้าของสามารถล็อกไว้เก็บของไว้เก็บกุญแจไว้กับตัว และมั่นใจได้ว่าไม่มีใครเข้ามาใช้ห้องนอนฉัน
อืม อืม
พูดง่ายๆอย่างที่เราคิดกันล่องหนได้เลย
อืม
ใช่ครับ
อืมกัปตันลูกเรือล่องหนเลย
อืม
นี่ก็จะเข้าสู่ห้องนอนเป็น วี ไอ พีเป็นวี
อ่ายังไม่ใช่ master
ไอ พี ยังไม่ใช่ master ใช่ครับ
ใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ นี่วี
ห้อง
ไอ พี
ห้องนี้ ยี่สิบสี่ ตารางเมตร
อืม
อุ้ยคอนโด
คอนโดห้องหนึ่ง
เล็กๆนะห้องหนึ่งเลย
อ่า
คอนโดเล็กห้องหนึ่ง
นี่มันใหญ่กว่าห้อง master เรือยอชต์ระดับ เจ็ดสิบ ฟุตอีก
ก็เอาหยาบๆอ่ะใหญ่กว่าห้องนอนมึงกับกูอ่ะ
เออ <laughs> ต้องบอกว่าไม่ใช่ห้องเจ้าของนะ อันนี้ห้องแขก
ห้องแขกห้องแขก
นี่แค่แขกเฉยๆ
อืม
ใช่ครับ
เออ
ถัดมาก็จะให้ดูห้องน้ำ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำวีไอพีห้องน้ำแขก
อืม เดี๋ยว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  ห้องน้ำ วี ไอ พี ห้องน้ำแขก
มีอ่างอาบน้ำ
มีอ่างอาบน้ำ
ใช่ครับ เราให้จัดเต็ม
แล้ว
ทุกครั้งเราเรารีวิวจะเห็นไหมยืนอาบ
ไม่ใช่ ผมกำลังสงสัยว่า อีเรือลำนี้นี่มันมันมันจุน้ำกี่ลิตร
อืม
มีขนาดห้องนอนแขกยังมีอ่างอาบน้ำห้องนอนเจ้าของก็ต้องมีแน่ๆแล้วถ้ามันแช่น้ำมันทุกวันนี่น้ำมันจะเอาไงวะ
ใช่ครับ
อ๋อเครื่องทำน้ำจืด
ก็ก็อย่าง อืมต้องติดเครื่องทำน้ำจืดก็อย่างที่ฟิกบ้านว่าเวลาการออกทริปเนี่ยเขาก็ต้องคำนวณวันหนึ่งอาทิตย์หรือเท่าไหร่
ใช่ครับ
อืม
สามวันสี่วัน
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ตัวเรือเองเนี่ยมาเนี่ยเราให้แทงน้ำจืด สี่พัน ลิตร
โอ้
มาให้กับสี่พัน
สี่พัน
ลิตรให้กับเรืออยู่แล้ว
แล้วถังน้ำมันล่ะครับ
ถังน้ำมันตัวนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตรครับ
อือหือ เติมกันขายบ้านขายช่องเลยนะครับ <laughs>
ถัดมาก็จะเป็นห้องเล็กสุดในเรือคือห้อง twin นะครับห้องที่เขาเรียกว่า
อ่า
guest cabin
อ่าฮะ
นะครับ ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวอีกเช่นกันนะครับแต่เตียงก็จะเป็นเตียงเดี่ยวสองเตียง
อืม อืม
วิ่งหากันหากันได้
ใช่ครับ ขยับมาชนกันได้
ก็ก็คล้ายๆเราที่ออกเอ่อ
อืม
เก่าๆ
แต่ห้องเกสอันนี้ ห้องน้ำในตัวพี่วุฒิอ่า
แต่อ่าใช่
ถ้าส่วนมากมันก็จะเป็นห้องน้ำรวม
จะไปแยกออกไปข้างนอก
อ่า จะมีห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวม อันนี้ก็คือห้องน้ำในตัว อ่า
ลำนี้ถ้าพูดภาษาคอนโดก็คือห้าห้องนอนหกห้องน้ำ
อืม
เพราะมีห้องน้ำในห้องนอนทุกห้อง แล้วก็มีห้องน้ำกลางวัน
ห้องน้ำรวม
ห้องน้ำ day day head อีกหนึ่งห้องที่มีเฉพาะอ่าตรงตรงห้องนั่งเล่นอีกหนึ่งห้อง
อ่า ห้าห้องนี่คือรวมห้องกัปตันหรือยัง
ยังไม่รวมครับ มีห้องกัปตันและห้องลูกเรืออีกสองห้อง
อ๋อกัปตันกับลูกเรือแยกกันอีก
เจ็ด
แยกอีกครับ
บ้าเป็นบ้าเป็นพูลวิลล่าที่มีเจ็ดห้องนอน
เจ็ด เออ ผมกำลังจะบอกนี่ในพูลวิลล่าข้างๆนี่เจ็ดห้องนอนเนี่ย
เออ
<laughs> ห้อง master นี่มีมีรูปให้เห็นหรือยังครับ
ยังไม่มีครับยังไม่ได้ทำใช่ครับ
ยังไม่มีใช่ไหมโอเค
ยังไม่ได้ทำใช่ครับซึ่งตอนนี้เราเราเรายินดีให้ลูกค้ามานั่งว่าคุณอยากได้แบบไหน
อ่าฮะอ่าฮะ อืม
คุณชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วปรับกันได้
ผมอยากเห็นตัวจริงแล้ว คุณปั้นเปิดตัวจริงให้ผมดูหน่อยดีกว่า ตัวจริงก็คือตัวที่กำลังสร้างอยู่ในโรงงานนะครับ จะบอกว่าต้นคลิปเนี่ยผม
ตั้งแต่คน
ที่ผมให้ดูว่าเป็นเรือยุคแรกของ Ladenstein
เออ
จนมาถึงวันนี้ Ladenstein กำลังจะเป็นแบบนี้
เป็นของคนรุ่นนี้แล้ว
อ่า เป็นคนรุ่นใหม่ด้วย
อ่า รุ่นใหม่ด้วย
อ่า ทุกคนพอเห็นมาถึงตอนนี้แล้วก็จะเห็นนะครับว่ารุ่นแรกเนี่ยจะออกสไตล์เสี่ยหน่อยเป็นแบบไม้ขัดมันแบบสไตล์เสี่ยโค้งๆ
อืม
อ่า รุ่นนี้ก็จะออกดู modern ขึ้นละ
modern แบบเหมือนคอนโดหรูบ้านหรูๆและ
อ่า นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
เรื่องลุคมันจะต่างกันสัก ยี่สิบ ปีได้ไหมสิบกว่าปีปลายๆนะ
สิบกว่าปีใช่ครับใช่ครับ
อ่า นะ เพราะฉะนั้น interior ต่างกันเยอะเลย
ครับ
interior ต่างกันเยอะเลย
อย่างที่พี่วีเล่าใช่เลยครับ เรือลำนี้จริงๆยังมีของเล่นอีกหลายอย่างที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ
อืม
แต่อันนี้เดี๋ยวไว้เรือเสร็จใกล้จะเสร็จแล้ว
อืม อืม
ผมเชิญพี่ไปดูเต็มๆจริงๆอีกรอบหนึ่ง
อืม
อ่า
อ่ะ สุดท้ายเลยนะครับ ก่อนจบก่อนจากกี่ยูโรครับ
ลำนี้นะครับเอ่อสี่ล้านแปดแสนแปดหมื่นยูโรครับ
อืม
ง่ายๆลองไปกดอ่าดูเอาเองว่าเรือสี่ล้านยูโรเนี่ยจะได้เรือแบบไหน
อืม
กับที่เรานั่งคุยกันเนี่ยต้น
อืม
อืม
ก็คือทำออกมานี่กำไรถึงห้าหมื่นไหมครับ ลำหนึ่ง
บาท
<laughs> ห้าหมื่นบาท
สองหมื่นบาทมั้งแหม
ก็ตึงๆครับ
ตึงๆฮะ
ตึงๆครับ
อ่ะเดี๋ยวรอดูลำแรกกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ ลำแรกคงอีกประมาณสักปีหนึ่ง
ใช่ครับ
ผมอาจจะแก่ตายก่อนก็ได้ อาจจะอยู่ไม่ถึง
<laughs> ยังยังยังอ่าอ่าตอนนั้นอาจจะแบบมีคนประคองขึ้นขึ้นเรือครับ
เออ เดี๋ยวรอดูว่าตาอุ๊ดจะนั่งวีลแชร์ไปถ่ายด้วยหรือเปล่านะครับ โอเค
<laughs>
วันนี้บ๊ายบายครับผมแล้วเจอกันเรือลำหน้าสวัสดีคร
ครับ ครับสัวัสดีครับ
บ